พาชม Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล แบบจุดต่อจุดนะคะ รถคันนี้โดนใจถ้าคุณซื้อที่พรทิพย์ออโต้คาร์ สวัสดีค่ะ พี่หน่อยเป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์พรทิพย์ออโต้คาร์นะคะ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิต อ่ะ เราไม่พูดเยอะ วันนี้พี่หน่อยจะมารีวิวนะคะ เจ้าน้อง Honda Civic FC โฉมงามคันนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ต้องการของวัยรุ่นมากๆนะคะ และก็ที่สำคัญราคาปลายปีนี้นะคะ ไม่ข้ามเลขห้าแล้ว ถ้าคุณสนใจเดี๋ยวเราไปชมรีวิวเต็มๆรอบคันกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้นะคะ และที่มากับตัว อี แอล ก็คือจะเป็นในด้านของไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งไฟตัดหมอกเนี่ยจะมีมาให้เฉพาะตัวที่เป็นรุ่น อี แอล เท่านั้น ด้านข้างตรงนี้ค่ะจะเป็นไฟนะคะ ที่ทุกคนเข้าใจผิดว่ามันคือไฟเลี้ยวหรือเปล่าอันที่จริงแล้วไม่ใช่นะคะ ไฟด้านข้างเนี่ยเป็นไฟส่องสว่างข้างทาง เวลาเลี้ยวเนี่ยจะทำให้มองเห็นได้ง่ายสบายตาขึ้นนะคะ มาในส่วนของล้อบ้างนะคะ ตัวล้อเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบหก นิ้ว ซึ่งตัว อี แอล เนี่ยเขาจะทำสีออกมาให้เป็น ทูโทน สีดำสลับกับสีเงิน เป็นเฉพาะรุ่น อี แอล เท่านั้นนะคะ ขับบนท้องถนนเนี่ยบอกเลยว่าใครก็รู้แน่นอนว่าคุณขับตัวท็อป อี แอล อยู่ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ซึ่งเวลาเปิดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็จะกระพริบวิ่งแบบนี้เลยค่ะ ด้านต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกุญแจนะคะ ตัวมือเปิด ต้องบอกว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนๆนะคะ ไม่ใช่ อี แอล เนี่ยฝั่งเปิดนะคะ จะเป็นด้านคนขับอย่างเดียว แต่ตอนนี้นะคะ เจ้าตัว อี แอล เนี่ยมีมาให้ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งด้วย เพราะฉะนั้นตัดปัญหานะคะ เรื่องของแฟนเปิดรถช้านะคะ คุณผู้หญิงสามารถกดแล้วก็เปิดได้เลยหรือปิดล็อกได้เลยนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นตัว C ต้องบอกเลยว่านี่คือสัญลักษณ์ Honda Civic FC ของจริงค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาทำออกแบบมาเป็นตัว C นะคะ ทำให้มันดูโฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ต วัยรุ่นมากขึ้นเลยค่ะ และมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ สอง จุดนะคะ ในตัว อี แอล ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของนะคะ เขาติดสเกิร์ตเป็นท่อคู่มาให้ ถ้าเป็นตัวป้ายแดงออกห้างจะไม่มีนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวพิเศษนะคะ ที่เจ้าของติดตั้งเพิ่มมาและอีกหนึ่งจุดค่ะที่ตัว E ไม่มีนั่นก็คือกล้องมองถอยค่ะ ในส่วนของกล้องมองถอยนะคะ จะมีมาให้ด้วยพร้อมกับรุ่น อี แอล เลย ต่อมาในส่วนของด้านท้ายนะคะ ฝากระโปรงท้ายเนี่ยคุณสามารถปลดสั่งงานด้วยการกดนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะคะ กดปุ๊บเจ้าตัวฝากระโปรงเนี่ยก็จะเด้งออกมาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถเปิดเก็บใส่ของสัมภาระได้ และดูนะคะว่าสัมภาระภายในไม่ว่าคุณจะเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะเนี่ยโอ้มันกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ขนของถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางก็มีไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ใบเลยนะคะ ในขนาดกระทัดรัด ในส่วนของยางอะไหล่นะ ดูซิว่ายางอะไหล่เนี่ย เขาให้ไว้ตรงไหนอ่า ยางอะไหล่นะคะ แม่แรงอยู่ครบเลยนะคะ ด้านท้ายนี่ล้อไม่ได้แตะพื้นเลยนะเนี่ยยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะ แม่ลงแม่แรงเนี่ยมีมาครบเลย และอีกหนึ่งจุดที่ว้าวมากๆเลยนะคะ ก็คือในส่วนของระบบกุญแจ Keyless Go นะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าคุณจะกดปิด คุณแค่กดปุ่มสีดำตรงที่เบ้าจับนะคะ รถก็จะล็อกทันที และง่ายกว่านั้นก็คือถ้าคุณจะเปิดรถนะคะ เพียงแค่คุณเอามือสอดลงไป เห็นไหมคะ รถจะเปิดล็อกให้คุณทันทีเลยค่ะ ลูกค้า นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่พี่หน่อยเนี่ยประทับใจมากๆนะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ มันยังมีในส่วนของระบบ Engine Start นะคะ Engine Start คืออะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะจอดรถตากแดดนะคะ แล้วก็ไปซื้อของในตลาดกลับมาเนี่ยกลัวรถจะร้อนอยากจะเปิดแอร์ไว้รอนะคะ และยิ่งประเทศไทยเนี่ยร้อนมากๆ วิธีการใช้นะคะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทขึ้นมานะคะ กดล็อกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วคุณก็กดตัววนๆตรงนี้ อ่า เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้ค่ะ รถก็จะสตาร์ทติดเรียบร้อยเปิดแอร์ให้คุณแล้วนะคะ มาในส่วนของระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ต้องบอกว่า safety นะคะ กันขโมยได้อย่างดี ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ คุณลืมล็อกรถนะคะ เพียงแค่คุณเดินห่างออกไปจากตัวรถนะคะ ระยะหนึ่งเท่านั้นค่ะ รถคันนี้นะคะ จะล็อกทันทีโดยอัตโนมัติ นี่ก็คือตอบโจทย์สำหรับสาวๆนะคะ ที่ขี้หลงขี้ลืมนะคะ อย่างเรา มันก็ทำให้รถเนี่ยล็อกอัตโนมัติ เราไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ๊ะรถจะโจถูกโจรกรรมหรือเปล่าจะหายหรือเปล่า เพราะกุญแจอยู่ที่คุณเนี่ยรถล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เจ้าน้อง Civic หนึ่งจุดแปด คันนี้นะคะ ให้ตัวเครื่องมานะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ในส่วนของแรงม้าเนี่ยเขาให้มาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรนะคะ ถือว่าแรงพอสมควรเลย และที่สำคัญตัวนี้นะคะ สามารถเติม อี แปดห้า ได้ด้วยอ่าในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ต้องบอกว่าเจ้าน้องคันนี้นะคะ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่เพียงแค่ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับ Eco Car เนี่ยถือว่าหนีกันไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นไร้กังวลได้เลยว่ารถคันนี้กินน้ำมันหรือเปล่านะคะ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรจะวิ่งในเมืองก็ได้ หรือวิ่งต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับการใช้งานอ่าเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างนะคะว่านอกจากภายนอกแล้วเนี่ยภายในนะคะ มันสมกับเป็นตัว อี แอล จริงหรือเปล่าไปค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในกัน มาในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ เจ้าน้องภายในคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำแท้ๆจากโรงงานนะคะ และที่สำคัญอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือเบาะคันนี้นะคะ ฝั่งคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะคะ ซึ่งมีมาให้ในเฉพาะรุ่น อี แอล อีกเช่นเคยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านแผงประตูบ้างนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ทางด้านแผงประตูนะคะ ตัวกระจกจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าออโต้นะคะสองบานนะคะ ตัวเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ ปรับหูช้างนะคะ ก็อยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ ด้านฝั่งคนขับ และที่อีกหนึ่งจุดนะคะ นั่นก็คือฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายเนี่ยเราสามารถกดแค่เพียงปลายนิ้วนะคะ ก็สามารถเปิดฝาท้ายได้เลยเช่นเดียวกันอ่ะมาในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะจะเป็นหุ้มหนัง ซึ่งมันทำให้จับกระชับมือมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยในรูปแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นการปรับ Entertainment นะคะ ปรับฟังเพลงนะคะ บวกลบได้เลย รับสี่รับโทรศัพท์นะคะ ผ่านพวงมาลัยได้นะคะ ส่วนในด้านฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นส่วนของ Cruise Control ล็อกความเร็วได้นะคะ อีกหนึ่งจุดที่เขาให้มานั่นก็คือ ตัวไฟนะคะ เป็นเปิดปิดแบบอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของหน้าปัดนะคะ ตัวนี้เนี่ย อี แอล เนี่ยเขาล้ำขึ้นมาให้เป็นตัว แอล อี ดี ไฟวิ่งพอเวลาคุณเปิดนะคะ ไฟก็จะวิ่งนะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็แบ่งแยกนะคะ ซ้ายขวาชัดเจนนะคะ ตัวตัวเลขนะคะ บอกแสดงผลเนี่ยก็คือชัดเจนสวยงามเลยนะคะ สปอร์ตลงตัวสุดๆ มาในส่วนของหน้าจออีกหนึ่งจุดที่ขาดไม่ได้เลยที่จะต้องรีวิวนะคะ จอเนี่ยปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นจอทัชสกรีนด้วยนะคะ สามารถที่จะปรับแอร์นะคะ ผ่านหน้าจอได้อ่าคุณจะเปิดเบาเปิดแรงแค่ไหน แค่เพียงปลายนิ้วค่ะ สามารถที่จะปรับได้เลย หรือถ้าใครยังติดใช้แบบอนาล็อกอยู่นะคะ ก็ง่ายมากค่ะ คุณก็เพียงแค่นะหมุนความเร็วนะคะ ความเร็วของลม ความแรงของลมเนี่ย แค่เพียงปลายนิ้วเช่นเดียวกัน ก็สามารถปรับระดับได้เลยนะคะ ในส่วนของ Entertainment ต่างๆนะคะ เขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นในส่วนของอ่าเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถใช้ได้ รับโทรศัพท์นะคะ ผ่านหน้าจอได้เลยนะคะ คุณจะฟังฟังเพลง อยากฟังเพลง เปิดเพลงฟังก็ทำได้นะคะ เนี่ยมีเพลงฟังให้เรียบร้อยนะคะอ่าต้องบอกว่าข้อดีนะคะที่ทำให้เราเนี่ยขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องมาเป็นอนาล็อกทั้งหมดเป็นแบบทัชสกรีนมาให้แล้ว ต่อมาในส่วนของเกียร์บ้างดีกว่านะคะ เกียร์เนี่ยมองว่าเขาให้มานะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นสำหรับเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเรามองว่าจับกระทัดรัดนะคะ กระชับมือดีนะคะ ซึ่งมันทำให้ขับขี่ง่าย แล้วก็เขายกตัวคอนโซลเกียร์ขึ้นมาเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะคะ ซึ่งมันทำให้การขับเนี่ยไม่เมื่อยเลย แต่ถ้ามันต่ำกว่านี้อาจจะรู้สึกว่ามือมันต้องยืดเหยียดนิดนึง แต่อันเนี้ยมือให้มาเนี่ยให้ระดับความสูงมาที่พอดีนะคะ และตัว Eco Mode ค่ะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบรกมือเป็นเบรกมือปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ไม่ต้องโยกอ่าไม่ต้องโยกเลยคุณผู้หญิงคุณไม่ต้องโยกเลยนะคะ มันดูแบบได้สปอร์ตด้วยได้ luxury ด้วยเพียงแค่ปลายนิ้วกดนะคะ ก็เป็นตัวล็อกได้แล้ว อีกหนึ่งจุดที่เขาให้มานั่นคือเบรกโฮตัวนี้เป็นตัว safety ที่ดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณขับรถติดไฟแดงนะคะ เข้าตัว D อยู่ คุณไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนเกียร์เลยค่ะ คุณแค่กดเบรกโฮเท่านั้นนะคะ รถก็จะอยู่อัตโนมัตินะคะ แล้วพอไฟเขียวปุ๊บ คุณก็สามารถที่จะไปต่อได้ โดยที่ไม่ต้องสลับเกียร์เลยอ่าคอนโซลด้านกลางนะคะ สามารถเลื่อนได้ อ่ะเลื่อนได้นะคะเลื่อนได้คุณจะเอามือวางไว้แบบนี้นะคะสบายๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็บอกต้องบอกว่าที่เขาให้มานะคะมีจุดตำแหน่งวางแก้วได้ถึงสองจุดแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายสัมภาระของเยอะนะคะเอาออกเลยค่ะใส่เป็นช่องโล่งๆได้แล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะให้อีกหนึ่งจุดทางด้านนี้ตรงนี้ก็ชาร์จได้เช่นเดียวกันนะคะมี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้แล้วก็มีตัวเสียบนะคะสายชาร์จแบตได้เช่นเดียวกันโอ้ เพิ่งรู้ว่า หนึ่งจุดแปด อี แอล หรูขนาดนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าด้านหลังเนี่ยการนั่งจะสะดวกสบายเหมือนที่เขาโฆษณาจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันค่ะโอเคมาในส่วนของด้านท้ายนะคะต้องบอกว่าการนั่งนะสำหรับพี่หน่อยมองว่าพี่หน่อยสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะขายืดเหยียดได้ไม่เกร็งงอจนเกินไปขาสามารถยืดเหยียดได้นะคะเบาะกว้างขวางพอสมควรเลยและที่สำคัญเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้สูงอายุนั่งพี่หน่อยมองว่านั่งสบายนะคะนั่งสะดวกสบายเลยนะคะเพราะว่าฐานเบาะก็คือกว้างขวางมากๆนะคะ สองถึงสี่ คนไปได้ถ้าสี่คนอาจจะตัวเล็กหน่อยแต่ถ้าสองคนนะคะผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่พี่หน่อยมองว่านั่งสบายไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆนะคะนั่งได้ยาวๆเลยตัวที่วางแขนนะคะที่วางแขนเนี่ยก็มีมาให้พร้อมตำแหน่งวางแก้วสองตำแหน่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องแย่งกันไม่ตีกันแน่นอนค่ะคนละแก้วนะคะคนละแก้วคนละใบวางได้เลยนะคะเป็นที่พักแขนก็ได้ที่วางแก้วก็ได้อ่ามีมาให้ด้วยนะคะภายในค่อนข้างกว้างตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้มันมันทำรูปแบบรูปลักษณ์ออกมาให้มันดูกว้างมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นรถที่ใช้อเนกประสงค์ใช้ได้นะคะแล้วจุดเล็กๆน้อยๆพี่หน่อยมองว่าเขาก็เป็นจุดสังเกตเหมือนกันนี่มีที่แขวนของด้วยสำหรับพ่อคุณแม่นะคะบางทีคุณแม่ซื้อของนะคะพาคุณแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่าเดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่าว่าสวยขนาดนี้ออปชั่นเต็มขนาดนี้นะคะราคาที่บอกว่าไม่ข้าม ห้าแสน เนี่ยแล้วราคาเท่าไหร่ไปเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าน้อง Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้ออปชั่นล้นๆแบบนี้นะคะเทียบกับตัว E แล้วเนี่ยคนละเรื่องเลยนะคะแล้วต้องบอกว่ารถคันนี้นะคะจอดอยู่ที่เต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตค่ะพี่หน่อยนะคะตั้งใจที่จะนำรถสวยๆแบบนี้นะคะในฐานะที่เป็นเจ้าของเต็นท์เนี่ยก็อยากส่งมอบรถสวยๆดีๆให้กับคุณลูกค้านะคะคันนี้พี่หน่อยเปิดราคาให้เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะฟังไม่ผิดนะย้ำอีกทีคันนี้ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะราคาพิเศษ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าเป็นราคาแบ่งปันนะลูกค้าไม่ใช่ราคาแบบเออเราตั้งแรงจนเกินไปถือว่าเป็นราคาแบ่งปันให้กับลูกค้าเลขไมล์คันนี้อยู่แค่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลเท่านั้นค่ะลูกค้าเป็นรถใช้งานปกตินะคะมีประวัติเช็คได้และเหมือนเดิมค่ะถ้าคุณซื้อรถกับเรานะคะเรายินดีนะคะให้ตรวจสอบแล้วก็ลงในสัญญาให้ถ้าคุณตรวจเจออุบัติเหตุจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ และจุดพิเศษมากกว่านั้น เรามีบริการให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ออกรถไปแล้วคันนี้ภายใน เจ็ด วัน ขับแล้วไม่ชอบใจไม่ถูกใจเอากลับมาคืนค่ะ เรายินดีรับคืน เป็นยังไงกันบ้างคะ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นออปชั่นเอ่ยการบริการเอ่ยแม้กระทั่งราคานะ ต้องบอกว่าเร้าใจสุดๆ ปลายปีนี้นะคะ อยากจะหารถใช้กลับบ้านปีใหม่ หรืออยากจะซื้อของขวัญให้ตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายวัยรุ่นนะคะ หรือวัยทำงาน ต้องบอกว่าเป็นรถที่ใฝ่ฝันมากๆ ต้นปียังอยู่ หกแสน กว่า ปีที่แล้วยังอยู่ เจ็ดแสน กว่า วันนี้โอกาสทองมากๆเลยค่ะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะ ได้ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะ พี่หน่อยรีวิวให้ครบทุกจุดแล้ว ส่วนใครอยากชมรูปเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากได้ประวัติตัวรถเพิ่มเติม สามารถโทรมาหาพี่หน่อยตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อพี่หน่อยได้ที่พรทิพย์ออโต้คาร์แล้วพบกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ